สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะในเกม POETH นั่นก็คือ หรือก็คืออ่า Path of Exile Thailand นั่นเองนะฮะ เป็นเกมใหม่ของค่าย Garena นะครับ ซึ่งมันก็เปิดได้นานแล้วฮะ สักเดือนสองเดือนแล้วล่ะ วันนี้ก็จะมาเล่นตัวนี้ให้ดูนะครับ ดี พี เอส อยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน นะฮะ ถ้า buff ไปแล้ว อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ ผมเลเวล แปดสิบเอ็ด นะครับ map เลเวล หกสิบสอง ไปดูกันนะตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ตัวนี้ครับ damage มาจะมาจาก อ่า buff ธาตุ เอ้ย buff skill นะครับ แล้วก็มาจาก อ่า นี่ฮะ เป็นชี่ชาร์จก็คือชาร์จความบ้าคลั่งนั่นเอง มาดู damage ที พี ครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน นะฮะ แล้วเมื่อเราเรากดสองขวดนี้ damage อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน นะ พอเรากดขวดสองขวดนั้น damage ที่ สี่หมื่นสี่พัน ใช่ไหมครับ แล้วเรากดวาร์ดเฮดนี้อีกครับ เดี๋ยวดูนะครับ damage อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน ครับ ดี พี เอส อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ผมชอบ skill นี้มากครับ นี่ เป็นไงฮะ <coughs> ขออภัยฮะ ก็ เดี๋ยวมาดู skill tree กับ gem แล้วก็ชุดที่ใช้กันดีกว่านะฮะ ก็คือตัวนี้ฮะ คือ Ranger นะ ผมเอา Ranger มาเล่นเป็นดาบคู่นะครับ ส่วน skill tree ก็เป็นแบบนี้ฮะ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะคือจะเน้นคีแล้วส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็เน้น damage กับคีนะครับ เป็น skill Leap นะครับ ช่วงเลเวลหนึ่งถึงเลเวลยี่สิบนะครับ ก็ควรที่จะอัพลงมาตรงนี้ให้ถึงเลือดนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เลื้อยลงมาตรงนี้ อัพตรงนี้ให้หมด ประมาณสักสามสิบสี่สิบก็อัพตรงช่วงนี้ครับ พอหลังจากห้าสิบก็เข้าตรงนี้ขึ้นนี่เลยฮะ ขึ้นตรงนี้แล้วก็มาอัพตรงนี้ครับ หรือใครก็ปรับเปลี่ยนเอาเองก็ได้ฮะ นี่ฮะ ตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ นี่ผมเลเวลยังไม่ตันนะ ก็คือเดี๋ยวผมต้องอัพ อัพตรงนี้ คีย์อีกสามอัน แล้วตรงนี้ ก็คือ มันจะคีย์บ่อยมากเขาทำให้ damage ผมค่อนข้างที่จะทำแรงมากนะครับ ถ้าอัพคีย์หมดแล้ว ก็ควรที่จะอัพเลือดเพิ่มนะครับ ก็คือขึ้นมาตรงนี้แล้วก็อัพตรงนี้ ตรงนี้บวกเลือดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะนี่สาม สาม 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 เป็นสิบห้า หรือถ้าคิดว่ามันน้อยไปนะครับ ก็คืออัพตรงนี้เนี่ย ขึ้นไปตรงนี้ อัพช่วงนี้หมดเลยบนนี้ แล้วก็อัพตรงนี้ด้วยครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะ มันจะทำให้เราทำ damage ต่อวิได้เยอะขึ้นครับ อืม ก็มาดู gem กับของที่ใช้นะครับ พวก gem นะครับ ก็มีไม่กี่ gem นะครับ ก็คือจะมีหนึ่งออร่าก็คือ Hate Hate มี buff ก็คือ Horror of Art แล้วก็ Horror of Eye นะฮะ แล้วก็มี skill Assassin Mask ก็คือคำสาป อ่า Endocrine ก็คือจะเป็นเชื่อมกับ Immortal Coil อยู่แล้วนะครับ ส่วน Blood Rage นี่ก็สำคัญนะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะทำ damage ให้กับเรานะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ปุ๊บเนี่ยครับ ก็จะดูดเลือดให้เราด้วย แล้วก็จะได้ชาร์จบ้าคลั่งด้วย แต่คือข้อเสียคือจะสูญสูญเสียเลือดตั้ง สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ ส่วนทำไมถึงมี skill Leap สองอัน ก็คือ skill นี้นะ ก็คือเป็น skill Wild Leap นะครับ ก็หลายๆคนคงรู้นะครับว่าเวลาใช้ต้องเก็บ soul ก่อน soul นี่ก็คือต้องฆ่า monster ในจำนวนที่มันกำหนดนะครับ ผมก็ใช้คู่กับ skill Wild Haste เนี่ย ก็ถ้าใช้แล้วมันไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ต้อง เอ่อ ไปกดเปลืองเวลาสำรองนะครับ แค่ใช้ mana ในการใช้เท่านั้นเอง ก็คือถ้าเราใช้ skill เอ่อ Leap ของเป็นวาร์ดนี่นะครับ ก็คือมันจะตีให้เราแปดครั้ง ซึ่ง Leap นะครับ สามารถเก็บสะสมการโจมตีได้แปดครั้ง เมื่อเราใช้ skill Leap วาร์ดนี้เข้าไปก็คือจะตีได้แปดครั้ง แล้วก็ใช้ Leap skill หลักของเรานี้ตีเข้าไปอีกแปดครั้ง ก็คือมันจะเพิ่มระยะให้เราเป็นสิบหกนะครับ ซึ่งจะทำให้หน้าจอเราแบบกว้างมากๆ คือ skill มันเป็นวงกว้างมากๆนะครับ ซึ่งเมื่อเราเจอบอสเราก็ควรใช้ skill นี้เพื่อทำให้บอสมันตายเร็วที่สุดนะฮะ เพราะว่าเพิ่มความเร็วให้เราโจมตีเราเยอะมากครับ ก็หมดละ มาดูการเชื่อมของ gem นะครับ <coughs> ขอขอโทษครับ ก็มือซ้าย ดาบมือซ้าย ก็ผมแนะนำว่าให้หาดาบที่มันค่อนข้างโจมตีไวๆนะครับ เห็นการโจมตีต่อวินาทีไหม ให้มันได้สองขึ้นไปครับ แล้วก็ให้มันบวก critical บวกดูดเลือด บวกตีไวนะครับ แล้วก็บวกโจมตีกายภาพจะดีที่สุดนะครับ เหมือนกันสองข้างเลย gem ที่เชื่อมก็อันนี้ก็เป็นวาดีนะฮะ เชื่อมกับ Multi Strike แล้วก็ Flutter Attack นะฮะ ฝั่งขวานี้ก็เป็น Heritage Horror of Art แล้วก็เชื่อมกับ Reduce Mana นะครับ หมวกเป็น Advent Suit นะครับ คือหมวกอันนี้ค่อนข้างทำ damage ให้เราได้เยอะนะครับ ก็เชื่อมกับ Immortal Call Bloodlet แล้วก็ Ken When Damage Taken นะครับ แล้วก็ Endocrine นะฮะ ก็ทำไมต้องเชื่อมกับ Bloodlet ก็คือเวลาโดน damage นะครับ มันก็จะไล่ Bloodlet ให้ผมโดยอัตโนมัติ ซึ่งผมไม่ต้องมานั่งกดเองนะฮะ ต่อไปก็เสื้อ เสื้อก็เนี่ย ถ้าไม่มีเสื้อแบบนี้ก็ใส่ใช้เสื้อขาวได้นะครับ แล้วก็ใช้อ่า อี คิ คิเข้าเพิ่มไปอีกอันหนึ่ง ก็แรงเหมือนกันครับ ถามว่าไม่มีห้ารูได้ไหม ไม่มีเสื้อขาวได้ไหม จำเป็นต้องมีสี่รู ก็ได้นะครับ แต่ damage ไม่ เอ้ย เขาเรียกว่าไม่ใช่ damage นะครับ ก็คือความกว้างของ skill นั้นก็จะเท่ากับ เอ่อ จะไม่กว้างมากนะครับ damage ก็เท่าเดิมครับ แต่คือความกว้างของ skill มันจะไม่เก็บ ก็คือจะฆ่ามอนได้ยากขึ้นนะ เพราะว่ามอนเข้ามาใกล้เราอาจจะโดนตี แต่ถ้าเรามีเสื้อตัวนี้แล้วก็ใช้ gem อันนี้ด้วย ก็ทำให้เราตี monster ที่วิ่งเข้ามาไกลๆตายก่อนนะครับ ส่วนถุงมือก็เมกาโลครับบวก critical อยู่แล้วนะ อันนี้ก็เป็น skill หนีของผมนะ Wishing Blade แล้วก็เชื่อมกับ Faster Attack ก็ใช้ Blood Magic นะครับก็คือใช้ mana ใช้เลือด เอ๊ะเออใช้เลือดแทน mana นั่นเองนะครับ ก็คือซึ่ง mana ผมน้อยนะฮะ ก็เลยให้เป็นใช้เลือดแทน ต่อไปก็รองเท้าครับ ก็ถ้าหาที่ดีกว่านี้ได้ก็หาครับ คือซึ่งตัวผมนะก็คือมันกันธาตุน้อยนะครับ ก็เลยต้องหาของที่มันกันธาตุนะครับ เชื่อมกับ Reduce Mana Healer of Ice แล้วก็ Curse on Hit นะครับ แล้วก็ Assassin มานั่นเอง ซึ่งผมไม่ต้องมานั่งไล่นะครับ แล้วก็เข็มขัดก็หาที่มันบวกกายภาพ บวกกันธาตุบวกเลือดนะครับ เช่นเดียวกับแหวนสร้อยนะก็คือบวกเลือดกันธาตุจะดูดมานาดูดเลือดก็โอเคครับ ส่วนขวดก็นี่ครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว มันก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่รับชมนะครับ ก็คือ อันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะจำไม่ได้ วันที่แปดนะครับ วันที่แปดเดือนแปดนะฮะ ก็คือถ้าวันหนึ่งมันเกิดอัพ patch ขึ้นมาแล้ว หน้าจออ่าหน้าหลักของ skill tree มันเปลี่ยนไป อันนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับ แล้วก็นำว่ามันเป็นแค่การเอามาให้ดูเฉยๆว่าไม่ต้องเล่น ไม่จำเป็นต้องเล่นตามผมนะครับ ก็คือแค่ให้ดูเฉยๆว่า เออ ว่าตัวนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นแค่แนวทางนั่นเองครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ก็ได้นะครับ แต่ผมมาตอบให้นะฮะสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ